กับสวัสดีพี่น้องเบิดสุภูสุขคนครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม ครับวันนี้มาพบพ้อกันในเสาร์วันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะครับ อ่ะพาพี่น้องมายามแยงคือเก่าแล้วครับแยงลงท่อเนาะ แต่ว่าจักสิยังมายังดอกพี่น้องเห็นแต่เขาเจ้าถือกระสอบยางออกไปของหันเนาะครับเนาะ ครับก็คน เคยเห็นอยู่ดอกครับอยู่บ้านเนี่ยแหละ อ่ะครับผมไปดูรับชมน้ำกันเนาะครับเนาะ เห็นเขาเจ้าถือกระสอบใส่ปลา ออกไปบางหันนะพี่น้อง คิดว่าน่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะผมว่า อ่ะเป็นจังไดก็ไปลุ้นรับชมน้ำกันครับสิยังมีโตเหลือบ่เนาะ แต่ว่าเห็นปลาลงอยู่ครับ เห็นปลาดินอยู่เนาะ โอ้ถืออยู่ครับ ถืออยู่ครับถืออยู่ หลังแรกเนาะส่งสีมันอยู่แล้วครับ แยงแหลกของเฮาครับ เห็นแต่เป็นถือกระสอบยางไปเห็นแต่หลังไวๆครับบางหันเนาะ โอ้ถือปลาไหลพร้อมพี่น้อง โอ้โหโอ้นั่นนะครับ ถือเอียนตัวนึงครับ เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกแห้งอยู่ครับแต่ว่าผมบ่ได้มาเนาะ ครับ ถือปลาไหลตัวหนึ่ง ไปครับ แยงแรกของเฮามันนี้เนาะ ครับ โอ้ ถืออยู่ครับพี่น้องถืออยู่ เกือบเกือบเนาะ พอดีผมยางลงมาพอดีเขาเจ้าเห็นเขาเจ้า มาอยู่ครับเห็นแต่หลังเนาะ สงสัยสิเลาะยามเบิดเลยครับ เกือบเกือบท่านโจรเนาะพี่น้อง ใครอยู่มาหอดก่อนครับ ครั้งนี้ก็บ่ค่อยพลาดหรอกครับได้อยู่ตลอดอยู่ หลังสองครับโอ้ พอได้อยู่เนาะครับหลังนี่ อ๋อครับ หลังที่สองครับ พอดียางมาหอดเห็นผมสไลด์โค้งออกเลยเนาะ เป็นไดครับ โอ้ถืออยู่ครับพี่น้อง นี่นี่เดี๋ยวผมให้เบิ่งพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ รอยตีนไปใหม่ๆเลยครับนี่แต่ว่าผมมาหัวก่อนพอดีเนาะ เบิ่งมาครับ ใครอยู่เนาะครับมาท่านเนาะ อ่ะได้อยู่ครับได้อยู่ ใบเท้ายังไปใหม่ๆอยู่ครับ ผมเหลือก็บอกหอยออกกัน อุ้ย มันปลาดุกกับปลาดุกทำงานเนาะครับ ไปครับ หน้านี่เป็นเกี่ยวไปแล้วเนาะครับเนาะเป็น ข้าวเหนียวครับ อย่างมะนาวทงไม้ครับ ที่แรกผมก็ยามหน้าเจ้าของอยู่ฝั่งผลเนาะ นี่ก็ยางมาหน้าไม่ใหญ่ครับ ไปเบิ่งน้ำกันครับซิมี ปลาลงบ่เนาะ มองนี้ครับเพิ่นขุดน้ำบอกครับมันบ่ค่อยสีลงแล้วครับเนาะ แล้วก็เบิ่งกันครับ บัดเถื่อลงเนาะ กับบ่แน่ครับบ่มีครับบ่ลงมาเนาะ ไปครับไปเบิ่ง สามหลังทั้งผลครับนี่คือจังเห็นปลาตีงอยู่ครับ น่าสิถืออยู่เนาะ เดี๋ยวบ่รู้ว่าเป็นปลาหยังครับ <coughs> ปลาเข็งละมั้งผมอ่ะ คือบ่เห็นเนาะครับเนาะ โอ้นี่ เลียนมาพี่ครับ โอ้ปลาคออยู่ครับปลาช่อนอยู่ อ๋อปลาคออยู่ครับ คอหน่อยครับ แต่ว่าน้ำอยากคั่วแน่ครับมันก็เลยบ่ค่อยถึกเนาะ น้ำอยากหลอดพื้นข้างล่างครับ บ่ค่อยได้มาอัดครับค่าแต่ยากเนาะครับเนาะ ไปครับ เอาเบื้องหลังนี่ครับ ผมมามัดไว้ไหมครับพี่น้อง แต่บ่รู้ว่าน้ำ หลอดพื้นบ่เนาะครับเนาะ เป็นจังไดครับ มัดใหม่เนาะครับเนาะ ถือกบ่ดอกครับ โอ้ เสียงปลาครับ บ่ทันลงครับพี่น้องแต่ว่า ผมสิแกะออกก่อนเนาะ เห็นแต่ห้อย เพิ่นมามัดไว้ครับ บ่ลงแล้วครับ ปสิเอาขี้เหงื่อออกเนาะครับเนาะ นี่ก็บ่ลงครับ ไปครับ จำใส่หลังนั้นเลยครับ หลังนี้ก็ บ่มีครับพี่น้อง น้ำบ่ไหลเนาะปล่อยท่อข้างคุณออกก่อน เพิ่นเลยบ่ไหลครับ ถ้าลงก็น่าสิลงหม้องนี้ครับ โอ้ เป็นไงล่ะครับพี่น้อง มีอยู่ครับแต่ว่าบ่บ่หลายเนาะ ครับขี้เหงื่อหลายแห้งครับหลังนี่ เดี๋ยวจังเดี๋ยวออกเอาครับโอ้ ขี้ ขี้เหงื่อครับปูหน้าเนาะครับเนาะ มาต่อไปครับ ปะเทือฝนแห้งมาแรงเนาะครับเนาะ นี่ครับ กัดแยงดีปันยังครับปูนี่เนาะ ออกกันครับ เจ็บเถอะเด้อครับ ไปครับ ครับก็ขึ้นมาหน้าเทิงนะครับเนาะ โอ้เขาก็เริ่มตัวอวยก็มีแล้วครับพี่น้อง อวยก็เริ่มร้ายแล้วครับเนาะ ไปเบิ่งหลังกกกระเดาครับพี่น้องแต่ก็ออกไปเบิ่งพูนโซนทางฝั่งผลเนาะหลังหนึ่ง ไปครับจังไดครับ ที่เห็นปลาติ่งอยู่เนาะ หรือว่าน้ำมันหยดลงบ่ครับ โอ้ยถืองูแกละพี่น้อง แต่บ่รู้ว่างูหยังครับอู้ตัวใหญ่แห้งครับ งูหยังน้อบาดนี้ ปาดใหญ่แห้งครับคือทรงคืองูสิงอยู่เนาะ ลายทำไทยเลยพี่น้อง ปลากระถืองูถือเอาอย่างไรดีครับพี่น้อง จังบักสังเลยครับแนวนี้ โอ้ตัวใหญ่แห้ง เดี๋ยวผมให้เบิ่งครับ แต่บ่รู้ว่างูหยังเนาะ ตัวใหญ่แห้งครับ พูดพูดเห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ลายทำไทยอยู่ครับ โอ้ เดี๋ยวหัวมันออกมาแล้วครับพี่น้อง นั่นนั่นเห็นบ่ครับนะ โอ้ เห็นบ่ครับเห็นบ่ โอ้ใหญ่เลยครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหามุมให้พี่น้องเบิ่ง นั่นนั่นเห็นบ่ครับ โอ้ โอ้โอ้โอ้สู่คนครับ เดี๋ยวผมเขี่ยวงูออกก่อนครับ เขี่ยวงูออกแล้วเนาะครับเนาะโอ้ ตัวใหญ่ขนาดครับ เป็นงูดังเฮียครับ หลังนี้ก็ถือหลายเติบครับพี่น้อง มันกิน ปลาผมจนว่า ท้องบักใหญ่เลยเนาะครับเนาะ โอ้ แต่ปลาเข็งหน่อยๆครับพอดีพอมันจะเอาไปใส่เงียบเนาะ โอ้ ปลาหมอครับ หลายครับครับพี่น้อง อ่ะมัดไว้ก่อนครับ ไปครับเบื้องหลังนั่นนี้ครับหลังนี้พ่อได้อยู่ครับ นี่เนาะ ได้ยินเสียงปลาบืนอยู่ครับ บืนลงท่ออยู่ครับ โอ้ น้ำมันเสาะครับนี่แบบนี้ปลาบ่ค่อยลงเลยพี่น้อง เพราะน้ำมันเสาะเป็นหลุมลงเบิดละอ่ะมาเบิ่งครับหลังนี้ ปู ได้ยินบ่ครับเสียงเสียงปลามันดิ่นเนาะ อืมกำลังสิลงครับกำลังสิลง ไปเบื้องหลังกันครับ ได้แต่หลังเดียวนะครับเนาะ ไปเบื้องย่างแล้วก็ออกไปทั้งผุนเลยครับจังไปสรุปผลงานนำกันครับพี่น้องอ้าวงานนี้ครับ หลังนี้เนาะ ลองหลังสุดท้ายครับโอ้ถืออยู่ อ่ะเอาถังมาเนี่ย ทางนี้กับปลาดุกล้วนๆครับ อย่างนี้เนาะ โอ้กระปู ไปครับมันไว้ก่อน หลังนี้ครับ หัวตกใจเบิดเนาะว่ามันงู ปึ๊บ จังไรครับบ่ถือเนาะครับหลังนี้เนาะ อ่ะไปครับ สุดท้ายครับ ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งสรุปผลงานนำกันครับ หลังนี้เนาะ ก็สิมี ปลาลงบ่โอ้แต่ว่าเห็น ปลาเรียนอยู่ครับเนาะ ไปเบิ่งครับมีบ่ แต่ว่าหลังนี้มายามใดบ่ค่อยได้เนาะครับ ปลาบ่ค่อยลง บ่มีครับบ่ถึกเนาะ อ่ะก็มาสรุปผลงานเลยครับเนาะ ในเสาร์วันที่สิบ ตุลาคมเนาะครับ นี่ครับผลงานเสาร์นี้เนาะครับเนาะ ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมจนฮอดช่วงท้ายคลิปครับ ผลงานเสาร์นี้ก็พอได้อยู่ครับเนาะ งานอยู่ครับเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ